รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูจานเด็ด
โหยพี่เพชรครับเป็นไรครับเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับคุณเชฟหุ้นตกอะสิครับนี่มีแต่คนเทขายเนี่ยไม่มีคนซื้อเลยโอ้ยตายตายตาย
โหนิดเดียวเองพี่รวยจะแย่ขนาดนี้
โอ้ ยจะแย่แล้วเนี่ยตอนนี้จะแย่แล้ว
โอ้ยมาร้านผมไม่ต้องเครียดนะครับพี่เดี๋ยวผมจัดอาหารให้พี่ทานดีกว่า
โอ้ยเอาให้หายเครียดเลยนะ
จริงโหยมาร้านนี้เบอร์นี้แล้วพี่
โอ้โหงั้นรบกวนด้วยจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ได้เลยครับเชิญทางนี้เลยดีกว่าพี่
อ่ะไปไป คุณเชฟไหนจานแรกที่จะพาให้ผมหายเครียด
อ๋อจานนี้เลยครับสลัดกุ้งลายเสือพร้อมน้ำสลัด lemon curd ครับ
โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆครับร้านเราก็เอาแบบ
อืม
กุ้งมาจากทะเลโดยตรงเลย
อืมแล้วน้ำสลัด lemon curd นี่คือสูตรของตัวเองเลย
ใช่ครับเป็นแบบเหมือนเพื่อนที่ตอนอยู่สมัยอังกฤษอะครับเขาอยู่ที่หอพักกับคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบทำน้ำสลัดอิตาลีกินกันแล้วก็แบบใส่ซอยซอสลงไปเป็นแบบเหมือนสูตรพิเศษของที่นี่อะครับ
อ่า อ๋อ โอ้โหนี่แค่จานแรกมีอีกอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีครับเชิญทางนี้เลยครับ
มา โอ้โห มีแต่ของน่าทานเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ
นี่เลยครับ
นี่มีอะไรบ้างไหนลองแนะนำให้ผม
เมนูของผม อันนี้
รู้จักชื่อหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นข้าวสตูไก่สูตรคุณแม่นะครับได้อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกกับซอสซาลซ่านะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็อันนี้ก็กุ้งลายเสือกับ lemon curd สลัดก็อันนี้ก็แผ่น
ครับ
high tea
อืม
ของร้านเรา
เอาที่สลัดนี่นะฮะ
ได้เลยครับเป็น starter ของเราสลัด
นี่ อืม
พอไปได้ไหมครับ
อืม อร่อยแล้วครับ ค่อนข้างกลมกล่อม
อืม
มาอันนี้ดีกว่า ต่อไป
ก็อันนี้ก็เป็นไส้กรอกกับสลัดซาลซ่าครับ
ครับผม ทานกับซาลซ่านะฮะ
ครับ
ปกติไส้กรอกเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นทานกับซาลซ่าเลย เห็นทานแต่กับซอสหรือว่าเป็นน้ำเกรวี่
อ๋อจะ ใช่ที่เนี่ยเราเป็นแบบเมนู light ๆอะครับสำหรับแบบคุณผู้หญิงอะไรอย่างงี้
อืม ไส้กรอกอร่อยมาก
ใช่ครับนี่เขายัดไส้กันเองเลยครับ
อืมมีกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆ
ครับ
ให้รู้สึกว่ามีการปรุงแต่งรสที่ทำให้ไส้กรอกอร่อยมากยิ่งขึ้น อ่ะต่อไปมาจานนี้ดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนข้าวสตูไก่สูตรคุณแม่ครับเป็นแบบคุณแม่เพื่อนที่ชอบทำกับข้าวแล้วก็แบบเหมือนมี
ครับผม นี่
House Party กันบ่อยๆก็เลยแบบเหมือนเอามาชิมกันที่ร้านนี้แบบแบ่งเพื่อนๆให้ชิมกัน
อ่า ไก่นี่แทบละลายคามือเลยนะฮะ
ใช่ตุ๋นหลายวันเลยครับ
ดูสิครับคุณผู้ชม
ตุ๋นแล้วไปดูละครพี่เพชรต่อ
โอ้ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะอารมณ์เสียกันเปล่า
ยาวนานผ่านไป
ๆอื้อหือ เนื้อไก่เข้าไปในปากกัดคำเดียวละลายเลย
อืม
เรียกว่า นุ่มมากต้องบอกเลยว่าเมนูนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะฮะ
ครับ
เอาล่ะเมื่อทานของคาวเสร็จแล้ว เราก็ต้อง
ต่อมาก็จะเป็นของหวานนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน High Tea ชุดพิเศษของทางร้านนะครับ
แล้วถ้าผมจะต้องเลือกทาน1ชิ้นจะแนะนำตัวไหนฮะ
ร้านนี้ คัพเค้กตัวนี้เลยครับอร่อยมากแล้วเป็นแบบสูตรของทางน้องที่เป็นแบบ
นี่นะฮะ
หุ้นส่วนด้วยเลยใช่
แล้วทานแบบนี้นะฮะทานคู่กับชา หอมจริงๆด้วยอ่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าฟินเลยนะฮะกับเมนูวันนี้ทั้งของคาวของหวาน ต้องถามเลยนะครับว่า ของคุณภาพดีๆที่เราคัดสรรแบบนี้แล้วก็รสชาติดีๆแบบนี้เนี่ยราคาแต่ละที่เท่าไหร่ยังไงฮะ
เริ่มต้นด้วยจานนี้เลยครับอันนี้ก็อยู่ที่280บาทข้าวสตูไก่
ครับผม ครับ
อยู่ที่180บาทครับแล้วก็อันนี้ไส้กรอกกับสลัดซาลซ่าอันนี้ก็จะ250บาทครับและอันนี้ที่เด็ดสุดก็คือแบบ
ครับผม
high tea ในราคาประหยัดของเรา499 บาทครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น
อาถือว่า
homemade ก็เลยแบบเหมือนทำได้ในคุณภาพที่ดีแล้วก็ในราคาที่ไม่แพง
ครับผม ราคาไม่ได้แพงนะฮะถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้แล้วก็คุณภาพของตัววัตถุดิบแต่ตอนนี้หลายๆคนอยากรู้ว่ามาสะดวกขนาดไหนที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ก็ตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทองครับตัดกับซอยพญานาค
และถ้าสอบถามเส้นทางทางโซเชียลมีเดียอื่นๆมีไหมฮะ
อ๋อได้ครับก็คือ add LINE ได้เลยครับที่ @lemoncurd ครับก็คือสอบถามเส้นทางใน LINE ได้เลยครับก็มีคนตอบ24ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
และสำหรับแฟนๆรายการ Food Morning นะครับเราก็มีสิทธิพิเศษมอบให้เช่นเคยครับ
ได้ครับผมยินดีมอบส่วนลด 15%ให้กับเมนู à la carte ทุกเมนูอะครับโดยแจ้งก่อนสั่งอาหารที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
ครับและต้องบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสแวะมาแถวนี้แล้วก็ห้ามพลาดเลยครับกับอาหารจานเด็ดที่เรียกได้ว่าอิ่มอร่อยสบายกระเป๋าแบบนี้ที่ Lemon Curd ครับ สำหรับอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทาง เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไว้ให้กับ Lemoncurd Tearoom ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ